ถึงช่วงเวลาสำคัญอีกหนึ่งช่วงนะคะ เป็นช่วงเวลาที่น้องๆนักออกแบบ จะได้รับฟังคำแนะนำติชมจากท่านคณะกรรมการค่ะ ของน้องทีเริ่มที่พี่มาค่ะ
ก็คงต้องให้น้องทีพูดถึงในแรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจมาจากวีควันแม่ครับ แม่ได้เอาผ้าไหมผืนหนึ่งคือ เป็นผ้าไหมที่คุณยายทอสมัยคุณยายยังสาว ก็คือผืนที่พี่เอเลี่ยนใส่เนี่ยครับ มาให้ผมแล้วบอกว่าเนี่ยเป็นมรดกของคุณยายนะครับ ให้ผมเอามาใช้ในเวทีนี้นะ ผมไม่ได้อยากให้สวยเฉพาะบนรันเวย์แต่ผมอยากให้คนดูเห็นแล้วอยากซื้อไปใส่ เท่ากับว่า เราได้ขายผ้าไหมที่ชาวบ้านทอมาทำให้เขามีอาชีพทำให้เขามีการกินอยู่ที่ดีขึ้น
แรงบันดาลใจเราเข้าใจ แต่ความสัมพันธ์ของคอลเลกชันมันอยู่ตรงไหน มันทำให้ชุดมันดู ไม่แพงอะเริ่มต้นตั้งแต่ชุดแรก ไปจนกระทั่งชุดสุดท้ายเนี่ยมันต้องมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันทั้งหมด เราชอบเทคนิคชุดสุดท้ายของคุณมาก ๆ เลยที่ทำออกมาในลักษณะแบบนี้ แต่ก่อนหน้านี้มันคืออะไรคุณไม่ปูพื้นมันมา
ทีอยากจะทำอะไร ก็ทำมาเป็นชิ้นๆ อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งแต่พอมันรวมกันแล้วเนี่ยมันดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยเข้ากันนะครับ แล้วก็ชุดที่คุณโยเกิร์ตใส่เนี่ยเห็นบนรันเวย์แล้วเนี่ยรู้สึกโกรธเลยว่าทำไมทีทำชุดอย่างนี้มา คือชุดนี้เนี่ยด้วยตัวเนื้อผ้าแล้วก็ด้วยตัวแบบแล้วเนี่ยทีอาจจะบอกว่าทีมี magic pattern มี magic draping มีการ drape วงกลมผ้าเฉลียงอะไรก็แล้วแต่ แต่พอ end result ชุดที่มันออกมาแล้วเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกอะไรเลยไง
มันเป็นงานที่ค่อนข้างยากที่จะเอาผ้าหลายชนิดรวมกันออกมาให้เป็นหนึ่งคอลเลกชันนะคะ แต่ว่าการที่น้องทีเอาผ้าแต่ละชนิดเนี่ยแยกออกมาเป็นแต่ละชุด โดยที่ไม่ได้เอาผ้าทั้งหมดมารวมกัน มันอาจจะทำให้ดูมันไม่ไปในทิศทางเดียวกัน ตอนนี้มันยังไม่ค่อยเป็นคอลเลกชันเท่าไหร่อะค่ะ
ชุดที่ใหม่รู้สึกว่าชอบและน่าจะใส่ได้จริงน่าจะเป็นชุดแรกนะคะ เพราะว่าทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็วัยรุ่นนี่นามันก็หนูก็ใส่ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ในเรื่องที่มันแย่มันยังมีเรื่องที่ดี นั่นคือน้องทีไม่ปฏิเสธผ้าแม้แต่ชนิด แม้มันจะขาดขาดเกินเกินแต่ถามว่าเมื่อมันรวมแล้วพี่เจก็ถือว่าน้องทีทำได้ดีนะคะเอาละค่ะ อย่าเพิ่งร้องไห้เอาตายอุ้ย
จริงๆวันนี้ที่เป็นลมไม่ได้แบบเป็นลมเพราะเครียดเลยเป็นจริงๆเพราะแบบทำงานจนแบบได้นอนแค่ประมาณ 10-20 นาทีอะครับแล้วก็มาที่สตูดิโอเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนพักผ่อนน้อยมันก็เลยแบบ ไปเลย
ที่ของเดิมเพราะเรารู้แล้วว่ากรรมการชอบแบบไหน
ทำดีที่สุดแล้ว
เราอ่านใจกรรมการ
ไม่ได้กอดพ่อมาตั้งแต่แบบประถมครับไม่ค่อยได้แบบกอดพ่อกอดแม่เท่าไหร่คือพ่อเป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยพูดแต่แบบเหมือนวันนี้ตอนที่แบบเราเป็นลมหลังเวทีเขาก็บอกมาพูดว่าแบบทำเต็มที่แล้วดีแล้วอะไรเงี้ยพ่อภูมิใจแล้วอะไรเงี้ย มันคือสิ่งที่เราต้องการให้แบบ พ่อภูมิใจอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับวันนี้ก็พ่อคงรู้แล้วแหละว่า เราทำในสิ่งที่เราอยากทำได้สำเร็จ ผมคิดว่าพ่อคงเข้าใจในตัวผมมากขึ้นนะ
เรามาถึงคอลเลกชันของแบงค์ค่ะพี่ฟอร์ดพี่มาค่ะ
แบงค์มีแรงบันดาลใจอะไรเอ่ย
แรงบันดาลใจของผมนะครับก็คือชีวิตประจำวันเนี่ยคือเราก็ต้องทำงานหรือว่าออกไปข้างนอกเนี่ยครับเราก็จะไปเจอตึกสถาปัตยกรรม ก็เลยหยิบโครงสร้างของสถาปัตยกรรมเนี่ยเข้ามาผสมผสานกับ งาน draping ผมเคยชนะชุดค็อกเทลที่จะเป็นงาน draping ก็เลยหยิบมารวมอยู่ในทุกๆคอลเลกชันให้มันเป็นต่อเนื่องกันครับ
เขาเริ่มทำตั้งแต่ชุดแรกมาจนถึงชุดสุดท้ายด้วยการคุมโทนสีได้เป็นอย่างดี อย่างนี้เราเรียกได้ว่าเป็นคอลเลกชันได้เลยนะ แล้วก็มี signature ของตัวเองในเรื่องของการทำ draping ก็คือตั้งเริ่มตั้งแต่กางเกงขาสั้นแล้วมีระบาย มาจนถึงค็อกเทลที่เป็นแขนลักษณะแบบนี้ มันดูเห็นความงดงามของเสื้อผ้าในคอลเลกชันนี้เกิดขึ้น
มุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่น้องทำขึ้นมาใหม่ก็คือการนำผ้าทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังออกมา นำเสนอในชุดแต่ละชุดได้เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ขอชื่นชมนะคะ
ชอบคอลเลกชันนี้มากๆนะคะ ด้วยโทนของสีแล้วอะค่ะ มันหวานมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าใส่ได้จริงในบางชุดอย่างเช่นชุด finale นะคะ อย่างที่บอกว่าชอบค่ะ ชอบด้วยตัวผ้าที่มันแบบ สีนี้ด้วยค่ะ ชอบสีโทนนี้อยู่แล้ว
ดีไหมพี่เจว่ามันดีนะคะ มันมีลายเซ็น แต่ลายเซ็นจริง ๆ มันไม่จำเป็นต้อง ก๊อปปี้ของเดิม เพราะเรารู้แล้วว่ากรรมการชอบแบบไหน เราอ่านใจกรรมการออก ในการมีลายเซ็นของตัวเองก็ต้องนำเสนอสิ่งใหม่
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยพอรู้ว่าแบงค์เป็น1ใน 3 คนที่จะทำคอลเลกชันนะครับ บอกตรงเลยว่าอยากดูคอลเลกชันของแบงค์ที่สุด อยากจะเห็นว่าแบงค์เนี่ยจะนำสิ่งอะไรใหม่ ๆ มาใส่ในเสื้อผ้าของคอลเลกชันที่จะเป็นคอลเลกชัน finale ครั้งนี้นะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าเป็นเราเห็นสิ่งที่ค่อนข้างจะคุ้นเคย
กรรมการบอกว่ามันเหมือนการฉายหนังซ้ำแต่จริงๆแล้วคือ ผมก็คิดว่าหนังซ้ำม้วนเนี้ยมันเป็นคอลเลกชันมันเป็นหนังที่สวยงามแล้วก็จบอย่างงดงามครับ
นักออกแบบหญิงท่านแรกและท่านเดียวใน 3 คนสุดท้ายค่ะ ท่านคณะกรรมการ
อยากให้จูเลียเล่าถึงแรงบันดาลใจค่ะ
เหมือนในโลกเนี้ยตอนเนี้ยมันเป็นโลกแบบยุคดิจิตอลอะค่ะ เป็นโลกที่แบบมี media มีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่อะไรเงี้ย อยากจะเอาเหมือนผ้าไทยเนี่ยเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ทำให้มันใหม่อะค่ะทำเป็นเหมือนเป็นพิกเซลที่เวลาเราซูมภาพเข้าไปอะค่ะ แล้วเอามาตัดต่อกับผ้าไทยอะค่ะ
คือเห็นครั้งแรกแล้วนะคะ ก็ชื่นชมเพราะชอบตัวคอลเลกชันที่แบบเป็นมุมมองใหม่ของการนำผ้าไทยเนี่ยค่ะมาตัดเย็บออกมา แล้วก็เป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ
อย่างที่บอกเลยค่ะว่าพี่ทำให้หนูแบบ มองเห็นผ้าไทย เปลี่ยนไปเลยค่ะ ทำให้รู้สึกว่าหนูใส่ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็ไม่อายใครว่ามันจะแก่ และใหม่ภูมิใจที่จะใส่มัน
อย่างหนึ่งเลยที่เห็นจูเลียตั้งแต่วีคแรกคือจูเลียสามารถลดอายุของผ้าไหม
เราจะเห็นว่าในคอลเลกชันทั้งหมดเนี่ยมันเป็น cutting ที่ simplicity มันเห็นทุกวันเห็นเป็นประจำแต่ไอ้ความประจำอย่างเงี้ยมันทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยมันไม่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นของ primitive หรือมันเป็นของที่แบบหูแก่มากๆ
คือพี่มาพูดคำว่า simplicity นะครับก็คือมันมีเส้นบางๆแบ่งระหว่างความง่ายนะครับความง่ายกับความ modern ดูแล้วเนี่ยพี่ฟอร์ดก็ยังไม่รู้ว่าคอลเลกชันนี้ของจูเลียเนี่ยมันดู ง่ายไปหรือเปล่านะครับ
มันไม่ตับสะพรึงใช่ไหมมันไม่สะพรึง
ใช่มัน ไม่สะพรึง
ถ้าอยากได้ความสะพรึงแนะนำ น้องจี้เพชร
จี้เพชรเตรียมชุดนานกว่านางแบบทั้ง21ท่านอีกขอเสียงปรบมือกับจี้เพชรค่ะ
เดี๋ยว เจจงเข้าใจผิดระหว่างคำว่าสะพรึงกับคำว่าน่ากลัว
อยู่ดีๆก็ไปโดนจี้เพชรค่ะพี่เจกลับมาที่จูเลียค่ะพี่
อย่างที่บอกนี่คือการแข่งขันงานดีไซน์มันอาจจะต้องมี อะไรมากกว่านี้หรือเปล่าเพราะว่า silhouette เนี่ยมันไม่ได้มีชั้นเชิงมันไม่ได้มีความลุ่มลึกอะไรเลยแต่ในขณะเดียวกันมันมีเทคนิคมันมีความฉลาดที่ซ่อนเร้นอยู่ในนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยต้องตัดสินกันอีกทีหนึ่ง
เวลาเราไม่ถนัดอะไรอ่ะเหมือนก็ให้สนุกกับมันอ่ะก็เอาจุดด้อยเรามาเป็นจุดเด่นอะไรเงี้ยคือบางทีเราอาจจะไม่ใช่คนที่เก่งแบบในการเดฟผ้าในการทำแบบว่ารูปทรงของเสื้อผ้าให้มันแบบแปลกๆอะไรเงี้ยแต่เรามีจุดเด่นของเราอ่ะก็เอามาใช้
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะได้ทราบแล้วว่า1ใน3นักออกแบบที่ยืนอยู่บนเวที ใครคือสุดยอดนักออกแบบแฟชั่นผ้าไทยค่ะ กว่า8สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะน้องๆได้ออกแบบชุดที่ทำจากผ้าไทยถึง85ชุดด้วยกัน และผลการตัดสินอยู่กับปอแล้วค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2กับทอฟ้าผ้าไทยปีที่3ค่ะ รองชนะเลิศอันดับ2ยินดีด้วยกับ แบงค์ค่ะ
ก็เสียใจหวังมากเหมือนกันแล้วก็เราคิดว่าเราก็ทำได้ดีตามที่เราต้องการอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เสียใจแต่ว่าเราก็เคารพคำตัดสินของกรรมการนะ แต่สุดท้ายแล้วคือผมก็มีความภาคภูมิใจที่ผมได้เป็นคนรุ่นใหม่คนหนึ่งที่ได้นำผ้าไทยมาใช้แล้วก็ให้มันอยู่ในชีวิตประจำวันได้มากขึ้นครับ
เหลือเพียง2ท่านบนเวทีนะคะ ระหว่างจูเลีย และทีมีเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นที่ได้เป็นสุดยอดนักออกแบบแฟชั่นผ้าไทย และสุดยอดนักออกแบบแฟชั่นผ้าไทยของรายการทอฟ้าผ้าไทยปีที่3คือ จูเลียค่ะ ขอแสดงความยินดีกับจูเลียค่ะ และนั่นหมายความว่าที่ได้รับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
พอเราทำคอลเลกชันเสร็จอะเราก็คิดว่าเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้คอลเลกชันเนี้ยพอเราทำเสร็จแล้วเรารู้สึกพอใจอะไม่ว่าผลมันออกจะออกมาเป็นยังไงแต่แบบถ้าเรารู้สึกพอใจกับงานแล้วมันก็โอเคอะค่ะแต่ว่ากลายเป็นว่าเหมือนเราก็ได้ที่หนึ่งขึ้นมาอะไรเงี้ยมันแบบว่า ดีใจดีใจมาก
และผู้ชนะเลิศประจำสัปดาห์ได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท จากบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน
ลำดับต่อไปนะคะจะทำการมอบรางวัลค่ะ เนื่องจากรางวัลนี้เป็นรางวัลอันทรงเกียรตินะคะ และมีผู้ที่เกี่ยวข้องหลายภาคส่วนด้วยกันค่ะ รางวัลแรกนะคะที่จะมอบให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ หรือสุดยอดนักออกแบบแฟชั่นผ้าไทยนะคะ เรียนเชิญรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ คุณดำรงทองสมค่ะ รางวัลชนะเลิศนะคะ เป็นเงินรางวัลมูลค่า 200,000 บาทให้กับน้องจูเลียค่ะ และนี่คือสุดยอดนักออกแบบแฟชั่นผ้าไทยค่ะ ของรายการทอฟ้าผ้าไทยปีที่ 3 นักออกแบบหญิงคนแรกนะคะ ที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณทัศชนเทพกัมปนาทค่ะ ผู้อำนวยการสถาบันวัฒนธรรมศึกษาค่ะ มอบเงินรางวัลมูลค่า 70,000 บาทค่ะเรียนเชิญคุณปิยวราธิคระเนตรน้อยค่ะ คุณหมายเป็นหัวหน้าคณะทำงานพิพิธภัณฑ์ผ้านะคะ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ และทำการมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เงินรางวัล 50,000 บาทให้กับคุณแบงค์ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณนิ่มอนงเย็นสบายค่ะ ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สำนักการขายบริษัทอสมทจำกัดมหาชนค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 นะคะ คุณเศรษฐวุฒินามปัญญาหรือแมนจูค่ะ รองอันดับ 3 นะคะ กับเงินรางวัล 40,000 บาท เรียนเชิญคุณสมยศอุดมสินกุลค่ะ CSR Manager บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนค่ะ และรองชนะเลิศอันดับ 4 นายชาญบุตรแดงชนะหรือน้องแม็กซิมค่ะ เรียนเชิญคุณทานทิพย์สิรินุพงศ์ค่ะ ผู้อำนวยการประสานงานภายนอกบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนค่ะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 5 คุณรักธรรมศรีนครินทร์หรือน้องหนุ่มค่ะ หนุ่มกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 5 และเงินรางวัล 30,000 บาทค่ะ เรียนเชิญคุณภาสวรรณจันคู่นะคะ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายสื่อสารการตลาดบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 6 น้องกุ๊กไก่ค่ะ นางสาวพิชนันตะพังพินิจการค่ะ กับเงินรางวัล 25,000 บาทนะคะ เรียนเชิญคุณณัฐวรรณตันหยงมาศค่ะ รองหัวหน้าคณะทำงานพิพิธภัณฑ์ผ้า ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ เงินรางวัล 20,000 บาทกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 7 ค่ะ และขอเสียงปรบมือให้นักออกแบบทั้ง 8 ท่านค่ะ และนี่คือตอนสุดท้ายนะคะของรายการทอฟ้าผ้าไทยปีที่ 3 ค่ะ น้องๆทั้ง 8 นี้แม้ว่าใครจะได้รางวัลอะไรก็ตาม ทั้งหมดจะถือว่าเป็นเลือดใหม่ค่ะ ที่จะมาช่วยกันสานต่อให้ผ้าไทยคงอยู่ตลอดไป วันนี้หมดเวลาของพวกเราแล้วนะคะ และหมดหน้าที่ของดิฉันโอปอลปณิสราอารยสกุลค่ะ และพบกันใหม่กับรายการทอฟ้าผ้าไทย วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรม กรมส่งเสริมวัฒนธรรม บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
Just look at me.